สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 10 กับวันที่ 11 พฤษภาคมปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่น 1 กับ 4 3 กับ 6 10 13 14 16 40 41 42 46 49 จับคู่ก็ 1441 3663 4664 1661 เนาะ469 136 146 แล้วก็ 142 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8กับ 1 2กับ 5 80 81 82 84 85 10 11 12 15 18 815 481 848 แล้วก็ 251 จับคู่ก็ 8118 5225 1551 2882 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 1 มาทั้งสองแนวทางนะ จะ 1 กับ 4 1 กับ 8 ก็ได้เนาะ148 582 815 โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ